สบายดีพี่น้องเด้อเบิดทุกผู้ทุกคนที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปของสาวขันเด้อทางภายในและต่างประเทศมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับสาวขันคือเก่าเด้อพี่น้องเอ้ย สาวขันสิพาพี่น้องมาแต่งอยู่ครัวกินมื้อนี้สิเป็นเมนูหยังมาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้อง มาพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งนำกันเด้อเมนูมื้อนี้พี่น้องสิว่าเป็นหยัง สิมาเฮ็ดออมหอยนาให้พี่น้องเบิ่งเด้อมื้อนี้พี่น้อง หอยนี่ก็แม่นสาวขันเก็บมาเองเด้อจากน้ำห้วยน้ำฮ่องพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็สิมาออมหอยเด้อพี่น้องให้พี่น้องเบิ่ง แล้วก็สิมีผักที่ออมใส่ผักกะแยงผักบงยอดมันแก้วมะกวบอ่อนสาวขันเก็บมาจากห้วยจากสวนหมักถั่ว มะเขือหลอกมะอื้อเด้อพี่น้องเอ้ยอาหารบ้านนาเฮา สาวขันมาแต่งอยู่ครัวกินให้พี่น้องเบิ่งมื้อนี้ก็สิแม่นเฮ็ดออมหอยเด้อพี่น้องเด้อ ที่เป็นอาหารของ <laughs> บ้านนาเฮาเนาะพี่น้อง ที่ว่าพี่น้องเคยกินเคยนิยม แม่นไผแม่นไผก็สิฮู้จักหั้นแหละพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งนำกันพี่น้องสาวขันสิซอยก้นหอยก่อนก่อนจะออมเด้อ สาวขันก็ได้ค้างแล้วเด้อหอยนี่คืนหนึ่งเพราะว่าหามาแต่ว่านี่พุ่น แต่ค้างคืนหนึ่งเปลี่ยนน้ำก็สองสามน้ำแต่พี่น้องเอ้ยได้ค่าดินค่าฝุ่นออกแล้ว บัดนี้สาวขันสิมาตอยก้นเพื่อจะนำไปออม เพราะว่าก้นนี่ผ้าให้โค้มพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเวลาออมนี่เฮาอาศัยว่าเฮาดูดกินมันง่ายพี่น้องเฮาบ่อยากเอาไม้จี้มามาเบิ่งนำกันพี่น้อง ฟันก้นออกน้อยหนึง หอยนี่เพิ่นเอิ้นหอยจูบเด้อพี่น้องเอ้ย หอยอยู่น้ำไห้น้ำหน้า บางคนก็เอิ้นหอยขมหอยจูบหน้าเด้อพี่น้อง แล้วเด้อพี่น้องซอยก้นสาวขันสินำไปล้างเพื่อความสะอาดให้ ที่เฮาฟันออกมาให้คูออก จากหน่วยเนาะพี่น้องมามาเบิ่งนำกันพี่น้อง ตอนนี้สาวขันก็สิเกี่ยมข้างหม้อเพื่อจะออมหอยเด้อพี่น้องเอ้ย เพื่อรอถาหมอโฟดสาวขันก็สิมาเด็ดผักจัดผักเพื่อสิใส่ออมให้มันพอดีพองามแล้วพี่น้องเอ้ยเบิ่งนำกันเด้อ เตรียมผักไว้ใส่ออมเด้อนี่พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยผักบุ้งผัก กันแยงนี่สาวขันเก็บมาจากหัวจากสวนจากไร่นาเขาเนาะผักกันแยงผักบุ้งนี่มันสาวขันปลูกเองมะเขือมะกวบ บัดมะถั่วนี่สาวขันซื้อมาจากตลาดเด้อเพราะว่าช่วงนี้มันเบิดงวดที่สาวขันปลูกไว้แล้วพี่น้องโอ้ยหมอกระโพดเด้อพี่น้องเอ้ย สาวขันก็สิมานำ กระเบื้อที่ขัวตำไว้แล้วมาลงใส่เด้อพี่น้องบาดนี้ เบื่อสุกแล้วน้อยหนึ่งสาวขันก็จังสิคอยนำหอยลงใส่เด้อพี่น้อง สาวขันก็สิเอาหอยลงใส่เด้อบาด ขั้นตอนต่อไปนี่ก็แม่นหมักพริกตำใส่กับผักเทียมเด้อพี่น้องสาวขันก็สิเอาน้ำลงมาใส่เด้อบาด ใส่ปลาแดกเป็นนัวลงไปเด้อบาดนี้ ปลาแดกก็หอมหวนหวนพี่น้องเอ้ยปลาแดกมีแต่ปลาแดกตอน หลังจากใส่หมกพริกแป้งนัวแล้วก็สิมาใส่ผักเด้อพี่น้องมานี่ เพื่อความแซ่บความนัวในรสชาติดีผักนี่ก็ผักสดๆสาวขันเก็บมาจากหัวจากสวนที่ปลูกเองเด้อพี่น้องเด้อ ผักปลอดสารพิษเด้อพี่น้องเอ้ยสาวขันปลูกเองทุกอย่างในหัวในสวนเด้อพี่น้อง อันนี้สาวขันก็สิมานำผักกะแยงลงใส่เด้อพี่น้องเอ้ย เพื่อความหอมความแซ่บเด้อพี่น้อง โอ้ยจะมาหอมหวนหวนแท้ โอ้ยแล้วเลยพี่น้องเอ้ยหอมหอม สุกแล้วเด้อพี่น้อง โอ้ยโอดหัวอะไรพี่น้อง จะแซ่บพี่น้องเอ้ยหอมหวนหวน สุดแซ่บกับออมหอยหน้าเนาะพี่น้องเนาะ อาหารบ้านนาเฮา เบิ่งแน่นี่พี่น้องเบิ่งแน่เป็นตาแซ่บนี่ โอ้ยผักกับใหม่ๆสดๆหอยกะ หอยมีแต่หน่วยตึงๆเด้อพี่น้องเอ้ย มามาพี่น้องกินข้าวกับสาวขันเด้อ ออมหอยหน้ามื้อนี่หอยจูบมามาพี่น้อง โอ้ยปรุงใหม่ๆก็อยากฮ้อนแน่พี่น้องเอ้ย โอ้ยจะเป็นแซ่บพี่น้องทั้งแซ่บทั้งนัวดี มีแต่ไข่เต็มท้องตึงแท้ตึงมาพี่น้องเอ้ย อืมของบวบก็เป็นตาแซ่บคือหยังนี่พี่น้อง หอนได้พี่น้อง <laughs> กินน้ำเปล่าไปน้ำของแสบเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ขอบใจพี่น้องหลายๆที่เขามาชมคลิปของสาวขันขอขอบใจพี่น้องเมื่อทุกผู้ทุกคนเด้อมื้อหน้าจังพบพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเอ้ยบ๊ายบายพี่น้อง